สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .6 นะครับวันนี้เราอยู่กันที่วิชาวิทยาการคำนวณนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องการประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ
วันนี้นะคะมีการเปิดเผยคลิปวิดีโอค่ะที่ทอร์นาโดลูกหนึ่งได้พัดถล่มสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งในมองโกเลียในของจีนนะคะเป็นเหตุให้มีผู้บาดเจ็บมากถึง 33 คนและในจำนวนนี้อาการสาหัสถึง 3 คนด้วยกันเดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้กันก่อนเลยค่ะ
ข้อมูลข่าวสารที่ได้รับจากสื่อต่างๆในชีวิตประจำวันเช่น อีเมล บล็อก และโปรแกรมสนทนา มีทั้งข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้ และข้อมูลที่หลอกลวง ผู้รับข้อมูลต้องรู้จักใช้ข้อมูลอย่างมีวิจารณญาณ ตรวจสอบประเมินความถูกต้องของข้อมูล โดยพิจารณาได้จากผู้เผยแพร่ วันที่เผยแพร่ และการอ้างอิงแหล่งข้อมูล นอกจากนี้อาจทำให้เกิดอันตรายและสร้างความเสียหายในรูปแบบต่างๆได้ โดยหลักในการประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลควรพิจารณาดังนี้ เป็นเว็บไซต์ขององค์กรไม่หวังผลกำไร ระดับความน่าเชื่อถือพอใช้ครับ .co.th .com เป็นเว็บไซต์ทางการค้า ระดับความน่าเชื่อถือน้อยนะครับ .mi.th เป็นเว็บไซต์ทางการทหารก็ มีระดับความน่าเชื่อถือมากเช่นเดียวกันครับ ข้อที่ 2 ระบุชื่อผู้เขียนหรือผู้ให้ข้อมูล ข้อมูลที่มีการระบุชื่อผู้เขียนหรือผู้ให้ข้อมูลไว้ จะทำให้ผู้ค้นหาข้อมูล ทราบว่าข้อมูลนั้นจัดทำขึ้นโดยใคร หรือมีใครเป็นผู้ให้ข้อมูลไว้ ยกตัวอย่างนะครับ จากในภาพก็จะเป็น ในส่วนของผู้ให้ข้อมูลก็คือ นิตยสาร ชีวจิตนะครับ ฉบับที่ 545 ปีที่ 23 นะครับ วันที่ 16 มิถุนายน 2564 ครับ ส่วนผู้ที่นำข้อมูลลงที่เว็บไซต์นี้ก็คือ ตรงนี้นะครับ ด้านล่างนี้เลย ต่อไปข้อที่ 3 ครับ มีวันที่เผยแพร่และครั้งที่ปรับปรุง ข้อมูลที่มาจากแหล่งข้อมูลที่มีการระบุวันที่เผยแพร่และครั้งที่ปรับปรุง จะทำให้ผู้ที่ค้นหาข้อมูลทราบว่าข้อมูลนั้นจัดทำและมีการปรับปรุงเมื่อใด เพื่อใช้ประกอบการพิจารณาในการเลือกใช้ข้อมูลที่ทันสมัยและเป็นปัจจุบันมากที่สุดนะครับ อย่างอันนี้ที่ครูค้นหาก็คือยาฟ้าทลายโจรนะครับ นี่คือวันที่ที่เขามีการปรับปรุงนะครับ วันที่ 12 กรกฎาคม 2564 ก็ถือว่ามีความใหม่อยู่นะครับ ข้อที่ 4 อ้างอิงแหล่งที่มา การอ้างอิงแหล่งที่มาของข้อมูลเป็นการอ้างอิงว่าข้อมูลที่นำมาเสนอในเว็บไซต์นั้นๆนำมาจากแหล่งข้อมูลใดบ้าง เพื่อใช้ในการพิจารณาว่าข้อมูลนั้นมีความน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใด เหมือนในตัวอย่างนะครับ ก็มาจาก นิตยสารชีวจิตนะครับ ต่อไปข้อที่ 5 นะครับ บอกวัตถุประสงค์ในการจัดทำ การบอกวัตถุประสงค์ในการจัดทำเป็นการแสดงให้เห็นว่าข้อมูลนั้นจัดทำขึ้นด้วยเหตุผลใดนะครับ อย่างนี้ยกตัวอย่างเช่น วัตถุประสงค์ของการจัดทำคู่มือนะครับ ก็ มีวัตถุประสงค์เยอะแยะมากมายนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็คือจะตอบสนองแก่ผู้ที่นำไปใช้นะครับ อาจจะใช้ง่ายใช้สะดวกนะครับ หรือว่าเป็นประโยชน์ต่องานนั้นๆนะครับ แหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ เมื่อเราต้องการข้อมูลเพื่อนำมาใช้ประโยชน์ในงานด้านต่างๆ เราสามารถค้นหาข้อมูลได้จากแหล่งข้อมูลรอบตัวที่มีอยู่มากมาย และควรเลือกค้นหาจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ ซึ่งมีลักษณะเป็นแหล่งที่มีการรวบรวมข้อมูลอย่างมีหลักเกณฑ์ มีเหตุผล และมีการอ้างอิง จึงให้ข้อมูลที่ถูกต้องตรงตามความเป็นจริง ตัวอย่างแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้มีดังนี้ ข้อที่ 1 เจ้าของข้อมูล เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ตรงเกี่ยวกับข้อมูลนั้นๆ สามารถให้ข้อมูลได้ถูกต้อง ตรงความเป็นจริงมากกว่าบุคคลอื่นที่ได้รับฟังข้อมูลมาเล่าต่อ จึงอาจจดจำมาผิด และอาจเสริมเติมแต่งทำให้ ข้อมูลผิดเพี้ยนไปได้ ข้อที่ 2 หน่วยงานหรือผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน เป็นหน่วยงานบุคคลที่ทำงานหรือศึกษาค้นคว้าในด้านใดด้านหนึ่ง ทำให้มีความรู้จากประสบการณ์ ในการทำงานหรือการศึกษาค้นคว้าอย่างจริงจัง ลึกซึ้งจึงมีข้อมูลที่ถูกต้องตรงความเป็นจริง 3. หน่วยงานรัฐ เป็นหน่วยงานที่มีข้อมูลซึ่งมีผลต่อความเป็นอยู่ของประชาชนและการพัฒนาประเทศ เนื่องจากข้อมูลหน่วยงานของรัฐจะถูกนำไปใช้ในการกำหนดนโยบายการวางแผน ลงมือปฏิบัติงานและใช้อ้างอิง จึงเป็นข้อมูลสำคัญที่ต้องมีการรวบรวมเก็บรักษาหรือสร้างข้อมูลขึ้นอย่างรอบคอบและระมัดระวัง เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องตรงความเป็นจริงเสมอ นะครับ อย่างหน่วยงานรัฐก็เช่น กกท.นะครับก็คือการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือว่ากรมราชทัณฑ์นะครับขสมก.นะครับ กิจกรรมฝึกทักษะนักเรียนดูโฆษณานี้แล้วเชื่อถือได้หรือไม่ครับ โอโม่ไวท์พลัส โลชั่นสูตรพิเศษขาวคูณ40แค่390 บาทนะครับ ขาวกระจ่างใสมีออร่านะครับมีจุดด่างดำไร้จุดด่างดำหมองคล้ำเนียนนุ่มทุกสัมผัสนะครับ เป็นไงบ้างครับ นักเรียนตอบข้อนี้ ว่าอย่างไรครับสำหรับครูนั้นครูให้ข้อนี้เป็น เชื่อถือไม่ได้นะครับเนื่องจากอะไรเนื่องจากมันมีราคาที่ถูกนะครับไม่มีอย.แล้วก็เป็นการโฆษณาชวนเชื่อที่ ครูมองว่ามันเกินจริงไปเยอะนะครับ มาลองอีกสักข้อนะครับ จากโฆษณานี้เนี่ยเชื่อถือได้หรือไม่นะครับ แหวนซิลิโคนนะครับแม่เหล็กสวมนิ้วเท้าเพื่อลดน้ำหนัก นะครับ ครูอ่านแค่ตรงหัวเรื่องนะครับครูก็พอจะเดาได้แล้วว่า โฆษณานี้เนี่ยมันเชื่อถือไม่ได้นะครับ ตัวอย่างใบงานที่6นะครับสำหรับใบงานที่6นะครับ เรื่อง ความน่าเชื่อถือของข้อมูลนะครับโจทย์บอกว่าให้นักเรียนค้นคว้าเรื่องที่นักเรียนสนใจจากเว็บไซต์และเขียนรายงานผลการศึกษาค้นคว้าตามหัวข้อต่อไปนี้นะครับครูขอยกตัวอย่างนะครับ ข้อที่1วันที่สืบค้นนะครับครูให้เป็นวันที่25กรกฎาคม2564นะครับ ข้อที่2คำที่สืบค้นครูใช้เป็นโควิด -19 นะครับ ข้อที่3เว็บไซต์ที่พบ URL ก็คือที่อยู่ของเว็บไซต์นั่นเองนะครับก็เป็น ตามนี้เลยนะครับ ส่วนข้อที่4ครับสาระสำคัญของเว็บไซต์ก็ เป็นข้อมูลเกี่ยวกับ โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะครับ โดยกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ดูรายงานสถานการณ์โควิด -19 คำแนะนำสำหรับประชาชนนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ก็ไม่น่ายากเกินไปนะครับก็หวังว่านักเรียนจะสามารถทำได้นะครับแล้วก็นำความรู้ไปใช้ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ครูก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ